สถานการณ์ของอิหร่านในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงสำคัญทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและการทหารของประเทศนี้อิหร่านได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่โลกต้องจับตามองโดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีทางทหารที่มีการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่เช่น Zolfaghar สองพันยี่สิบห้า และ Fort หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่นปรับปรุงที่มีพิสัยไกลและความแม่นยำสูงกว่ารุ่นเดิมหลายเท่า นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบหลบเลี่ยงเรดาร์และระบบนำวิถีขั้นสูงที่สามารถเจาะทะลุการป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยขีปนาวุธเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการป้องกันประเทศและการตอบโต้ในสถานการณ์วิกฤตซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนต่อชาติตะวันตกและประเทศคู่แข่งในภูมิภาคตะวันออกกลางว่าอิหร่านพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนอย่างเต็มที่ในด้านเศรษฐกิจอิหร่านยังคงเผชิญแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐและพันธมิตรแต่รัฐบาลได้ปรับกลยุทธ์โดยเน้นการค้าขายกับประเทศที่เป็นมิตรสร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่พร้อมเจรจาแต่ก็ไม่ยอมอ่อนข้อในเรื่องความมั่นคงด้านสังคมและวัฒนธรรมปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ภาคเอก และเยาวชนมีส่วนร่วมในโครงการวิจัยและนวัตกรรมมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศปัญญาประดิษฐ์และอวกาศซึ่งมีการประกาศแผนส่งดาวเทียมดวงใหม่เพื่อการสื่อสารและการเก็บข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ภาคการทหารเองก็มีการฝึกซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคและทดสอบยุทโธปกรณ์ใหม่หลายชนิดไม่เพียงแค่ขีปนาวุธเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโดรนติดอาวุธรถถังรุ่นปรับปรุงและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งหมดนี้ทำให้กองทัพอิหร่านในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในกองทัพที่ทรงพลังและมีความพร้อมสูงที่สุดในตะวันออกกลางซึ่งยอ อ้อมส่งผลให้ดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับประเทศเพื่อนบ้านก็มีทั้งด้านที่ตึงเครียดและด้านที่ร่วมมือกันบางประเทศแสดงความกังวลต่อศักยภาพทางทหารของอิหร่านขณะที่บางประเทศกลับมองว่าอิหร่านเป็นพันธมิตรที่สามารถถ่วงดุลอำนาจกับชาติมหาอำนาจอื่นได้ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ถูกติดตามอย่างใกล้ชิดโดยสื่อทั่วโลกและยังเป็นประเด็นสำคัญในเวทีการเมืองระหว่างประเทศสำหรับประชาชนอิหร่านเองแม้จะต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจและแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรแต่ก็ยังมีความภาคภูมิใจ ในความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและศักยภาพของประเทศหลายคนมองว่านี่คือสัญญาณของความแข็งแกร่งและความสามารถในการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรสิ่งเหล่านี้ทำให้ปี สองพันยี่สิบห้า ของอิหร่านเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยทั้งความท้าทายและโอกาสและเป็นปีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สนใจในด้านการเมืองระหว่างประเทศความมั่นคงและการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพราะทุกการเคลื่อนไหวของอิหร่านอาจส่งผลกระทบต่อสมดุลของทั้งภูมิภาคและโลกโดยรวม Don't forget to like and subscribe for best thanks for watching ข้อความนี้ยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำและจัดเป็นย่อหน้าเดียวตามที่คุณขออถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นปรับสำนวนให้เร้าใจแบบข่าว YouTube เพื่อให้เหมาะกับการดึงดูดคนดูได้มากขึ้น